ครับขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ ที่จะ ลงครับ ลงลงไหมครับ ลงแล้วนะครับ สี่นาทีผ่านไปครับคุณผู้ชมครับนะครับ ต้นสะเดาที่เคยตั้งอยู่ยืนอยู่นะครับ ก็ต้อง ล้มลงนะครับอ้าวนะครับ ตอนนี้เหลือรากนะครับอ้าว ใช้เวลาแค่สี่นาทีตอนนี้นะครับ เริ่มที่จะยกโคนขึ้นมานะครับ ยกโคนขึ้นมา อ้าวนะครับดูครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของเครื่องยนต์กลไกนะครับ แล้วก็ความ เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพนะครับของคนขับนะครับ จะย้ายนะครับไปอยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะใช้เทคนิคต่างๆนะครับ